เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เครื่องแจ้งเตือนไฟ alarm นะครับ เป็นเครื่องที่มีความสามารถในการตรวจจับ อุณหภูมินะครับ ตรวจจับควัน ตรวจจับเปลวไฟนะครับ จากนั้นเครื่องจะมาสั่งให้วาล์ว ตรงนี้นะครับ ทำการเปิดน้ำเพื่อรดน้ำในจุดที่เราต้องการนะครับ โดยความสามารถของตัวเครื่องจะสามารถส่งค่า แล้วก็ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน blynk ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการควบคุมนะครับ แล้วในระหว่างที่เกิด alarm นั้น ตัวเครื่องจะสามารถแจ้งเตือนไปที่กลุ่มไลน์ที่เราต้องการได้นะครับ ที่หน้าตัวเครื่องนะครับจะมี LED บอกสถานะว่าไฟฟ้ามาไหมนะครับ แล้วก็สถานะการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน blynk ได้นะครับ กรณีที่ตัว LED กระพริบแบบนี้แสดงว่าเชื่อมต่อได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีสวิตช์เพื่อทำการ on off เครื่องนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ตัวเครื่องนะครับ ตรวจจับผ่านเซ็นเซอร์ได้ เครื่องจะทำการเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ซึ่งผมทำการ จำลองโดยการใช้หลอดไฟแทนนะครับ เนื่องจากว่าตัววาล์วตัวนี้ควรจะต่อน้ำจริงนะครับ กรณีที่นำไปใช้งาน นะครับ ในกรณีที่ 1 เราสามารถควบคุม นะครับ การเปิดปิดวาล์วผ่านแอปพลิเคชัน blynk ได้ทันทีนะครับ กรณีที่ ผมกดปุ่มฉีดน้ำจากหน้าเครื่องนะครับ ก็จะทำให้ solenoid valve ทำงานทันทีนะครับ แล้วก็นับถอยหลัง เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ แล้วก็โชว์ค่าอุณหภูมิและสถานะของเซ็นเซอร์ทั้ง 3 ตัว ที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่นับครบ 60 นาทีนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับ ปิดวาล์วน้ำ ที่หน้าแอปพลิเคชัน blynk นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เครื่อง alarm และแจ้งเตือนไปที่กลุ่มไลน์ที่อุณหภูมิตรวจจับได้ประมาณกี่องศานะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ต่ำสุดก็คือ 45 องศา แล้วเราจะทำการทดสอบเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งจะสัมพันธ์กับหน้าจอแอปพลิเคชัน blynk นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้อุณหภูมิของตัวเซ็นเซอร์สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 26 นะครับ ตอนนี้ 31 38 นะครับ พอเกิน 45 องศาตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ เครื่องก็จะสั่ง เปิดวาล์วนะครับ เป็นเวลา 10 นาทีพร้อมแจ้งเตือนไปที่กลุ่มไลน์นะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเกินที่ตั้งค่าไว้ ไม่พบ ควันและไม่พบ เปลวไฟนะครับ จากนั้นเครื่องก็จะทำการนับถอยหลังเป็นเวลา 10 นาทีเพื่อปิดวาล์วอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่ 2 นะครับ หากตัวเครื่องตรวจจับเปลวไฟได้นะครับ เครื่องก็จะส่งไปที่ไลน์กลุ่มเหมือนกันนะครับ พร้อมแจ้งเตือนที่ LED ดวงนี้บนแอปพลิเคชัน blynk นะครับ สีแดงนะครับ แจ้งไปที่กลุ่มไลน์เช่นเดียวกันนะครับ ว่า ตรวจพบเปลวไฟนะครับ แต่ว่าไม่พบ ตรวจจับควันนะครับ จากนั้นโซลินอยด์วาล์วก็จะทำการเปิด 10 นาทีเช่นเดียวกันครับ นับถอยหลังเป็นเวลา 10 นาทีแล้วก็ทำการปิดวาล์วออโต้นะครับ ในกรณีนี้หากเรา ยังเห็นหน้าเครื่องว่ามีไฟไหม้อยู่เราสามารถกดฉีดน้ำออโต้ได้นะครับ เครื่องก็จะเซตเป็น 10 นาทีใหม่นะครับแล้วนับถอยหลังจนกว่าจะครบและหยุดเอง ในกรณีที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับควันหรือว่าแก๊ส โพรเพนนะครับหรือว่า LPG นั่นเองนะครับผมจะทำการทดสอบโดยการฉีด LPG เข้าไปแล้วก็ทำการจุดไฟนิดหน่อยนะครับเพื่อจะดูว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ตอบสนองหรือเปล่านะครับ หากมีการตอบสนองก็จะมาโชว์ที่ LED ตรงนี้พร้อมส่งค่าเข้ากลุ่มไลน์เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการฉีดแก๊สเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะส่งไปที่กลุ่มไลน์นะครับมี LED สว่างนับเวลาถอยหลังเปิดวาล์ว10 นาทีเช่นเดียวกันนะครับที่กลุ่มไลน์นะครับ เครื่องก็จะแจ้งว่านะครับ ตรวจพบควันนะครับแล้วก็ไม่พบ เปลวไฟนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 30 องศานะครับ ตัววาล์วก็จะทำงานนะครับ ช่วยในการตรวจจับไฟอะลาร์มนะครับ3ตัวก็คืออุณหภูมิตรวจจับควันตรวจจับแก๊ส LPG แล้วก็ตรวจจับเปลวไฟนะครับในกรณีที่ ตัวเครื่องตรวจจับจะส่งค่าเข้ากลุ่มไลน์เพื่อแจ้งเตือนให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส นะครับ ขอบคุณครับ